อย่าห่วงใยถึงอนาคตยังมาไม่ถึง เพราะเราไม่สามารถจะรับประกันกับตนเองได้ มื้ออื่นนี่สิมีบ่ มันแม่นสิมับซะบ่จักหน่อยนี้ ว่าซั่น จึงบอกว่าไม่พึงคำนึงถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทธามนพลูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน พึงพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ คำนี้มีความหมายลึกซึ้ง อะไรล่ะคือธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า มันเกิดอยู่เดี๋ยวนี้ ธรรมนั้นแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่าง จึงเรียกว่าธรรม อันลมหายใจเข้านั่นก็ธรรม ลมหายใจออกนั่นก็ธรรม